วัสดีครับ รอบนี้ Civic FD ผมตัดสินใจนะครับ เบิกโช้คของศูนย์ อันนี้คู่หลัง หลังของศูนย์เลยนะครับ ไม่ใช่ของใน Shopee นะ ทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อแพง เพราะว่า ผมมองว่าอยากนิ่ม ก็เลยแบบอ่ะเบิกก็ได้ อันนี้โช้คหน้านะครับ ทั้งชุด เบิกไว้ซีมาเส้นนี้ประมาณ 14,000 นะครับ นี่โช้คหน้าแค่ยกใส่ได้เลย สปริงพร้อม สปริงหลังผมเคยเปลี่ยนไปประมาณตอนช่วงแบบ10,000 โลที่แล้วนะ ก็เลยแบบอ่ะเก็บไว้ก่อน เปลี่ยนโช้คหน้าพร้อมโช้คหลัง แล้วก็ ชุดเบ้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องประกอบนะครับ มาจากศูนย์แบบนี้เลย Honda นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมเคยประสบพบเจอกับโช้คแบรนด์ OEM หรือว่าแบบ ของเลียนแบบมัน ขับแล้ว feeling มันยังไงก็ไม่รู้ มันแข็งขึ้นนะครับ แล้วน่าจะด้วยวัยด้วยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า ขับโช้คนิ่มดีกว่า นี่ มี part นะครับ เห็นไหมซ้ายขวาคนละ part กันนะ วิธีซื้อก็คือไป เช็คเอาเลขตัวถังเช็คนะครับ ชัวร์ๆนี่ คู่หลังของแท้ ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวยกใส่ก็ถ่ายให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ถอดโช้คหลังมันต้องเปิดซุ้มตรงนี้ก่อนนะ ซุ้มช่วงนี้ ก็เดี๋ยวเอาที่งัดพุกกัน มันหมุนตามนะครับ เดี๋ยว เนี่ย ปึ๊บ เสร็จแล้วก็พับออกมานะครับ เนี่ย พับลงมาเราก็จะเห็นหัวโช้คแล้วเราก็ใช้ 14 กับเบอร์ 5 นะครับ ไขออกทั้งสองข้างนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร ไขแค่ตึงมือนะ บูทมันน่าจะ ยุบแล้วไอ้ยางหัวโช้คเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวผมถอดให้เสร็จก่อนนะครับ ไอ้บูทนี่เดี๋ยวถอดโช้คแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับ ของใหม่มัน มีแต่ข้างล่าง พอคลายตรงนี้นะครับ ยกรถขึ้นเสร็จแล้วก็ น็อตตัวนี้นะครับ ยิงออก ปุ๊บแล้วก็ดันโช้คให้มันหลุดออกมานะครับ น็อตนะครับ 14 โชคมันตายนะครับ มันขึ้นแก๊สมันเหลือน้อย ด้านบนใส่ไปตรงแนวเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ หาที่วางไว้นะ แล้วไปไขน็อตด้านบน เนี่ยไขให้มันได้สัก 2-3 เกลียวแล้วไปยัดข้างล่าง ตอนเข้ากับตอนออกมันต้องเหมือนกันนะครับ ดันโชคขึ้นเพื่อให้มันอ้อมออกมา ไขเหมือนเดิมนะครับ ให้มันแน่น เสร็จแล้วก็ประกบฝานี้เข้าไปก็ใช้ได้แล้ว แน่นแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่แผ่นนี้กลับไปที่เดิม ข้างหน้านะครับ ต้องมีนี่เบอร์14 ไข3ตัวนะ เห็นไหมด้านในมันมีตัวหนึ่งแล้วก็ไขให้หมดนะครับ ก่อนที่จะยกรถขึ้น ไขแค่พอดีพอดีนะครับ แค่ประมาณเกลียว2เกลียวเพื่อให้มันเวลายกรถแล้วมันจะถอดง่ายๆนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ วิธีก็ไม่ยากเอายางขึ้น ต้นใหม่นะครับ ก็วิธีการก็คือดึงหัวฝานี้มานะครับมาปิด กันน้ำเข้าหัวโชค เห็นไหม ใช้มา10กว่าปีไม่มีสนิมเลยนะ กดให้แน่นนะครับ ทำเหมือนกันสองข้างก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไขน็อตล้อ เรียบร้อยครับ มาลองวิ่งนะครับ เปลี่ยนโช้คหน้าสตัดทั้งชุดนะ ของ โรงงาน แล้วก็โช้คหลังนะครับ สปริงหลังผมเปลี่ยนมาที่บอกก็คือประมาณ10,000กว่าโลนะ feeling แรกที่ขับออกมารถนิ่มไปแบบโหนิ่มเนี่ยขึ้นสะพานเนี่ยปกติเนี่ยถ้าลงอะ feel เหมือนกับโช้คยันนะครับกระแทกแบบลงทีปักปักปักขับแล้ววิ่งอย่างเงี้ยรถมันไม่นุ่มเลยตอนเนี้ย feeling พวงมาลัยหรือว่า feeling โช้คอะนุ่มนวลขึ้นเหมือนกับ ออกห้างมาใหม่ๆอะตอนนี้ยางอาจจะแข็งอะครับแต่ว่า ก็เร็วๆนี้ก็คงจะไปเปลี่ยนยางอีก ชุดหนึ่งเอาให้จบทำช่วงล่าง อาการก่อนหน้านี้นะครับมาจากที่ผมอะไปเปลี่ยนบูชปีกนกหน้าหลังบูชคานอะไรพวกเนี้ย แล้วเหมือนกับพอลูกหมากกับ ชุดบูชต่างๆเนี่ยมันแน่นใช่ไหมครับ มันก็มาออกอาการที่โช้คนะโช้คมันก็เหมือนกับมันบั๊มเกินจนมันดึงช่วงล่างไม่อยู่อะครับมันก็เลยเด้ง เพราะตอนนี้เนี่ยผมขับอะโหถ้าเป็นโช้คอันเก่าเนี่ยเด้งดึงๆๆเลย รถไมล์แสนต้นเองนะเนี่ย126,000เอง ไมล์ไม่ได้เยอะนะแต่มันเส้น10กว่าปีละ มันก็เลยทำให้โช้คก็ตามสภาพอะผมว่านะ แต่พอทำไปแล้วก็คนละโลกเลยครับ นิ่มแล้วก็อาจจะต้องไปตั้งศูนย์นะ แต่เดี๋ยวผมวิ่งให้โช้คมันเข้าที่สักอาทิตย์หนึ่งก่อนมันขับได้ เพราะว่าตอนทำเนี่ยผมใช้วิธีคือเอาตัววัดไอ้ camber เนี่ย ไอ้วัดไว้อยู่นะครับว่าองศามันประมาณเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้เพี้ยนมาก แต่ความสูงรถสูงขึ้นนะครับ ประมาณ1เซน แค่เปลี่ยนโช้คนะ แต่เดี๋ยวพอ warm ไปสักพักหนึ่งก็จะลงมา อาจจะสูงขึ้นสักครึ่งเซนก็ถือว่าปกตินะครับ เพราะว่าโช้คมันใหม่แก๊สมันแข็ง แต่ตอนนี้เนี่ยผ่านคลื่นผ่านเนินโห นิ่มขึ้นเยอะ เพราะคันนี้ผมใช้อยู่ก็ สลับกับน้องสาวใช้นะครับ ก็เลยค่อนข้างจะ จำ feeling ได้ว่ารถมันช่วงล่างเดิมมันก็ค่อนข้างแข็งอยู่แล้วนะ พอยิ่งมาเป็นแบบ โช้คไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็ยิ่งแย่ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JOe_life เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ